ปู่ทวด น้อมไปที่หลวงปู่ดู น้อมอาราธนาเมตตาบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอาราธนาตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมทั้งองค์ปัจจุบันและข้างหน้าบารมีรวมพระปัจเจก บารมีรวมพระโพธิสัตว์ทั้งหมดบารมีรวมหลวงปู่ทวดเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ได้น้อมนำพลังทั้งหมดน้อมนำความรุ่งเรืองทั้งทางโลก น้อมนำความรุ่งเรืองทั้งทางธรรม น้อมนำกำลังแห่งจักรพรรดิทั้งหมดไม่มีประมาณมาสู่ลูกหลานทั้งหลายแผ่ไปถึงสรรพจิตสรรพวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งบริเวณนี้ก็ดีบริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลออกไป และสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าทั้งหมด และขออำนาจบารมีหลวงปู่ทวดบารมีหลวงปู่ดูหากแม้นว่าลูกหลานเกิดภพใดชาติใด คำว่าไม่มีไม่ได้ไม่สำเร็จ ขออย่าได้ประสบพบเจอ ขอให้ประสบพบเจอแต่คำว่ามีคำว่าได้คำว่าสำเร็จคำว่าสมหวังสมปรารถนา เกิดมาภพใดชาติใดขอให้ตามหลวงปู่รับใช้หลวงปู่เดินตามหลวงปู่เพิ่มพลังของหลวงปู่ขอหลวงปู่ได้ประทานพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพมหิทธานุภาพจักรพรรดินุภาพ บุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ความรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเกิดภพใดชาติใด ขอให้รุ่งเรืองทั้งทางโลกก็ให้รุ่งเรืองทางธรรมก็ให้รุ่งเรือง แม้กระทั่งเข้าสู่ยุคพระศรีก็ขอให้มีส่วนในการช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษย์สัตว์วิญญาณตามแนวทางของหลวงปู่ ขอกำลังของหลวงปู่เพิ่มพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอิทธานุภาพจักรพรรดินุภาพให้กับลูกหลานหลวงปู่ทั้งหมดทั้งหมดไม่มีประมาณและแผ่ไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุไม่มีประมาณ อย่าได้อดอย่าได้อยากอย่าได้ยากเลยอย่าจนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ไหลมาเทมาบุญกุศล ไหลมาเทมาโชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลา
ป ตา
ปะเจ
กา นัน ตยังพลัง อาลาหันตานัน สเตเท นะ ราคังพันธ มิสัพพโส สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมาสัพเพ
สังฆา ภาลาป ตา ป เจ
กานัน จายังพลัง อาลาหันตานัน
สเต
เทนะ รักขังพันธามิ
สัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพ เพสังฆา ภา ลาปัตตา ปัจเจกา นัน ยังพลัง หันตา นันจะเต เจ นะ ลาคังวันทามิสัพพโส
โอ
ทังอธิธามิ ธัมมังอธิธา มิ สังฆังอธิธา ม
ขอิกำลังเมตตาบารมีหลวงปู่ทวด บารมีหลวงปู่ดูบารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหมดขอกำลังบารมีหลวงปู่ได้ตั้งกองบุญใหญ่เจดีย์บุญใหญ่ขึ้นณสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดอาณาบริเวณแห่งนี้สูงถึงชั้นพรหมโลก หากผู้ใดใครก็ตามได้สวดกำลังจักรพรรดิ กำลังแห่งไตรสรณคมขอให้เป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดทั่วโลกทั่วจักรวาลขอให้เป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดไม่มีประมาทปรับภพภูมิได้เองทั้งหมดหากแม้นว่าผู้ใดใครก็ตาม มาปรารถนาสิ่งใดณสถานที่แห่งนี้ปรารถนาโชคก็ให้ได้โชคปรารถนาลาภก็ให้ได้ลาภปรารถนายศก็ให้ได้ยศปรารถนาความสุขขอให้ได้ความสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จโดยฉับพลันตันตาเห็นด้วยกำลังบารมีหลวงปู่ ตั้งเป็นกองบุญแผ่บุญปรับภพภูมิได้เองทั้งหมดไม่มีประมาณขอให้สรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งอาณาบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปทั่วทั้งภาคใต้ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยทั่วทั้งสามโลกธาตุ จงมาอนุโมทนารับบุญกุศลรับกำลังจากหลวงปู่พระโพธิสัตว์ใหญ่ ได้เองได้ทุกประการและสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทหารกล้าทั้งหลายผู้ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองหรือผู้ที่ล้มหายตายจากไปก็ดี หรือเป็นดวงจิตวิญญาณที่ละเหเร่ร่อนอยู่ที่ไหนๆก็ตามในน้ำก็ดีบนบกก็ดี หรือทหารกล้าทั้งหมดก็ดีหรือสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายไม่ได้เลือกชาติไม่ได้เลือกภาษาไม่ได้เลือกศาสนาไม่ได้เลือกผิวพรรณ จะอยู่ที่ไหนๆก็ตามขอให้ได้เห็นรัศมีของหลวงปู่ ได้เห็นรัศกองบุญของหลวงปู่แผ่ไปไม่มีประมาณ ด้วยกำลังบารมีของหลวงปู่ได้ปรับภพภูมิทั้งหมดทั้งมวลแผ่เมตตา สาเพ
พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา
ภะ
ภาลาปัตตาปัจเจกา นัน
จายัง
พลัง อาลาหันตานัน จะเต เจ นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ปาลาปาตา ปาเจกานันตายังพลัง อา รันตานันตาเท เชนะ ราคังพันธามิสัพพโส
สา